สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม ไลน์ at เซเว่นMscore ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับมาถึงค่ำคืนวันอังคารครับยังคงมีฟุตบอลให้ตามลุ้นตามเชียร์กันเหมือนเดิมผมก็คัดเอาสามคู่มาฝากกันในคลิปนี้ครับไปเริ่มที่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับฟุตบอลดิวิชั่นหนึ่งของไอร์แลนด์ครับนัดที่หกสลิโกโรเวอร์เปิดบ้านเจอกับวอเตอร์ฟอร์ดสลิโก้เนี่ยมีสามแต้มจากการชนะหนึ่งแพ้สี่นะครับตัวหลักมีโรนันโคเฮนมีรานวิลลิสเป็นตัวที่เด็ดฝั่งของวอเตอร์ฟอร์ดเนี่ยมีเก้าแต้มจากการชนะสามแพ้สองนะครับมีแมทธิวสมิธแล้วก็จอห์นมาร์ตินนะครับเป็นสองคู่หูในแนวรุกฤดูกาลที่แล้วเจอกันเนี่ยปรากฏว่าวอเตอร์ฟอร์ดเอาชนะไปกลับเลยนะครับก่อนเกมเขายกให้สลิโก้เหนือกว่าเล็กน้อยในฐานะเจ้าถิ่นคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับเกรดทีมอะไรทุกอย่างวอเตอร์ฟอร์ดสู้ได้สบายแน่ครับไม่แพ้เป็นอย่างน้อยลุ้นถึงบุกชนะด้วยซ้ำไปเชียร์วอเตอร์ฟอร์ดซื้อสองมุมนะครับ คู่ต่อมาเวลาเที่ยงคืนครับไปที่ลีกรองของนอร์เวย์นัดที่เจ็ดนะครับลิวสตอมเปิดบ้านเจอกับซองดาวลิวสตอมเนี่ยมีแปดแต้มเกมล่าสุดบุกเสมอเจิฟมา สองสอง นะครับมีอินเฟนยี่แมทเทลดานิเอลกุดดับสันนะครับหน้าเป้าเป็นโทมัสโอเซนเหมือนเดิมฝั่งของซองดาวเนี่ยมีเก้าแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะรัวฟอร์ดมา หนึ่งศูนย์ นะครับมีคู่พี่น้องอย่างอันเดรียสกับคริสโตเฟอร์โฮเวนนะครับหน้าเป้าเป็นองเดรคูเปนครับแน่นอนก่อนเกมเขายกให้ลิวสตอมเหนือกว่านะครับคือจะว่าไปซองดาวก็เป็นทีมที่ดีครับแต่ว่าลิวสตอมก็เป็นทีมเกรดลีกสูงสุดที่เพิ่งจะตกชั้นลงมานะครับเป้าหมายคือการกลับไปเล่นลีกสูงสุดภายในฤดูกาลเดียวครับดูแล้วลิวสตอมน่าจะเน้นสุดๆในเกมวันนี้ครับจะเบียดชนะเก็บสามแต้มได้เชียร์ลิวสตอมนะครับ ปิดท้ายที่เวลาตีสองครับฟุตบอลลีกของอิตาลีในการเพลย์ออฟเลื่อนชั้นครับในรอบแปดทีมนะครับคิเอโวจะเปิดบ้านเจอกับเอมโปลีครับคีเอโวเนี่ยจบอันดับหกในฤดูกาลปกตินะครับตัวหลักมีเจลโอบีลูก้าการีตาโนรวมไปถึงฟลิปยอเยวิตเล่นกองหน้านะครับเอมโปลีจบอันดับเจ็ดฤดูกาลปกติมีห้องเครื่องอย่างเลียมแฮนเดอร์สันนะครับแนวรุกมีนาดิมบารามีและอันเดียรามาเตียครับ ฤดูกาลนี้เจอกันสองนัดเสมอกันทั้งสองเกมนะครับแล้วจะว่าไปดูช่วงหลังสี่เกมหลังสุดกินกันไม่ลงก็เสมอกันทั้งสี่เกมด้วยครับเพียงแต่ว่าฟอร์มช่วงหลังเคียโวอาจจะดูดีกว่าเล็กน้อยครับชนะมาสามเกมติดอย่างไรก็ตามครับในเกมเพลย์ออฟไม่ง่ายครับผมมองว่าการที่เคียโวถูกยกให้เหนือกว่ายังน่าเชียร์ไปที่เอมโปลีนะครับโอกาสออกเสมอต่อเวลามีสูงมากนะครับเชียร์เอมโปลีไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้นะครับสรุปสามทีมคืนวันนี้ครับชอบไปที่วอเตอร์ฟอร์ดลิวสตอมและเอมโปลีครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยสำหรับ ไลน์ แอดของเรา at เซเว่นMscore อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปเยอะนะครับขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ